สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองเหนือเจ้า <laughs> วันนี้นะคะ แม่และเด็กๆจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวที่ภาคเหนือกัน เพราะว่าตอนนี้อากาศหนาวแล้วเย้ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ กัปตันนานารู้ไหมว่าเมืองเนี้ยทำไมเขาถึงขึ้นชื่อว่าเมืองลับแล
ทุเรียน
มีทุเรียน <laughs> เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นเมืองที่ห้ามโกหก โน่นเห็นป้ายไหม โดยเฉพาะผู้ชายอ่ะ ห้ามโกหกเลยว่า
มารูปปั้นคืออะไร
ใช้สมรภูมิเนี้ย ตั้งรกรากขึ้นมา แล้วก็ตั้งผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า นี่ไงใบไม้ อันนี้ใบไม้ของเธอเหรอ อ่ะ ฉันจะให้ก็ได้
ก็ขึ้นขวาสิป๊าป๊าอย่าขึ้นนี้คุณครูไม่เคยสอนว่า ขึ้นขวาเป็นคน ขึ้นกลางเป็นควาย
ไปครับ
ขึ้นซ้ายเป็นหมา
ขวา จำศีล
เหมือนมันจำศีล
ทะเด
อะไรเอ่ย
ข้าวแคบหวาน
ไหนคะดูหน่อย
มีหลายสีมากนะมีใบเตยมี
ให้หนูเดินไปดูเมื่อกี้
อืม
มีอะไรเยอะเลย
มี
โอ้ย
ไหนป๊าป๊าเล่าให้ฟังทีว่าข้าวพันผักคืออะไร
ข้าวผักคือ
ข้าวพันผักที่มีผักทุกอย่าง
เหมือนข้าวเกรียบปากหม้อแล้วก็ ใส่ผักลงไปแล้วก็พัน พัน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 
เอ๊ะที่เมื่อกี้ที่เมื่อกี้ซ้อมกันนี่มันเยอะกว่านี้นะข้อมูลอะ
ก็มี นะไม่รู้ <laughs> อันนี้เป็นไข่ นี่ผักรวมมีกระมีกระหล่ำเนาะ
อือหือ
ป๊าป๊ามันมีสองอัน
ลวก มันก็มี
ทำไมสองอัน
วุ้นเส้น
เขาบอก อ่าแล้วอะไร
อันเนี้ย
เห็ดเห็ด
เห็ด
เห็ด
มันมีบางกับ
วิธีการทานก็เหมือนเหมือนก๋วยเตี๋ยวใช่ป่ะ
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเขาบอก
แข็ง
จริงๆแล้วเนี่ยแม่จะบอกว่าเมนูเนี้ยเป็นเมนูพื้นเมือง
เป็นเมนูพื้นเมืองใช่ปะ
ใช่ของทางของทางอุตรดิตถ์
โอ้ยแมว
ก็คือจริงๆเมนู
เป็นป้าไปเที่ยวก็หลายที่นะแต่ไม่เคยเจอ
อ่าจริงๆเมนูเนี้ยเป็นเมนูที่เมื่อก่อนนะเขาทานกันในบ้าน
อ๋อ
อ่าทำทานกันในบ้าน ทีเนี้ยมีคุณลุงท่านหนึ่งเขาก็บอกว่า
ไป
เหมือนน่าจะสร้าง value ได้เนาะในเรื่องพวกนี้เขาก็เลยมาทำจนกลายเป็นแบบว่า
อ่าฮะ มาแล้วมาแล้วใครสั่งอะไรมาแม่มานั่งให้ดีลูก
เมนูที่แพร่หลาย ของเมืองอุตรดิตถ์นะคะ
วุ่นวายมากเลย
อยากไม่ได้กับหนูอ่ะ
อ่ามาแล้ว
ไม่ยืนดัง
โอ้
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้ห่อไข่ใช่ไหมครับ
ค่ะพันไข่
อันนี้เรียก
อันนี้พันไข่
อันนี้อะไรอะครับ
ไว้ไว้ค่ะ
น้ำจิ้มไงลูก
อันนี้อะไรอะครับ
ไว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 
น้ำจิ้มลูกชิ้นค่ะ
อันนี้เนื้อหรือหมูคะ
อืม
อันนี้หมู
ชิมสิลูก
โอเค
คือไวๆอยู่ข้างในอะครับ
ค่ะเส้นไวๆอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ อืมเราจะกินกันหมดไหม
อืม ไวๆอย่างเงี้ย
นี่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 
ไว้ไว้ดิ
คืออันนี้เป็นเมนูพื้นเมืองอันนี้พื้นเมืองสุด
ไว้
เป็นประมาณนี้นะ
ครับ แจกครับแจกช้อนเร็ว
จริงๆก็คือเหมือนข้าวเกรียบปากหม้อแหละ แต่ว่าข้างในอ่ะเขาจะพันด้วยผัก
มามา
อืม
มีผักอยู่ข้างใน
ทำไมเขา
เขาก็เลยเรียกพันผัก
เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะครับเขาบอกว่าปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวขอชิมก่อน ที่สั่งมานี่เป็นเกาเหลาเนื้อ น้ำซุปเหมือน เหมือนเนื้อตุ๋น มันเนื้อตุ๋นกลมกล่อมดีครับ กลมกล่อมดีมอไซค์ผ่านนะ
มีแมวด้วย
อืม ปลากินเป็นไส้เห็ด ก็มีแป้งเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เหมือนกินข้าวเกรียบ แล้วก็จะมีเห็ดเข็มทอง อยู่ข้างใน ก็ดีนะเป็นแบบคำเดียวได้ได้สองอย่างเลยไม่ต้องมานั่ง
อืม
ตัก ถือว่าผ่านผ่านผ่านกินง่ายครับกินง่ายเหมือนก๋วยเตี๋ยวแหละ
เฮ้ยชิมอันนี้ให้ดูหน่อย เมื่อกี้บอกว่าจะชิมอ่ะ ข้าวแคบหวาน
ลองดู อันนี้รส
หนึ่งมัด หนึ่งมัดสิบบาท
สิบบาทเนี่ยเนี่ยสิบบาท
มีกี่แผ่น
หลายแผ่น
<laughs>
อ่ามฮะ ตอนแรกหนูนึกว่าขนมปัง หนูก็จิ้มจิ้มจิ้ม
ลองทานดูนะ
แล้วมันก็หักใช่ไหม
ทุกเรากินไปด้วยดีเหรอ
ก็ต้องกิน
ก็เป็นแป้งเหนียว มีรส เปรี้ยวหวานนิดๆแล้วก็มีรสเผ็ดหน่อยๆ
ที่ป๊าป๊าหยิบมาเป็นอะไร
ข้าวหวานเลย
มันมีหลายสีแค่นั้นเหรอ
ธรรมดา มีใบเตยมี อะไรเทียบเลยจำไม่ได้
สตรอเบอรี่
<laughs> ได้เรื่องไว้เนี่ย ให้คนนี้ออกกล้องเนี่ย
<laughs> ไม่เข้ากับกูอ่ะ
อ่ะเห็นไหม
โอเค เดี๋ยวเราขอตัวกินกันนะจ๊ะ
อืม
ไม่